คือมันบอกว่าขายส้ม2ชนิดใช่ไหมครับ20กับ25นะครับ ถ้าขายส้มรวมกันหมายความว่า20ก็มี x กิโล25ก็มี y กิโลใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่า2อันเนี้ยไม่รู้ว่ากี่กิโลกันแน่แต่รวมแล้วว่า2กิโลรวมกันได้แน่ๆก็คือ50กิโลนะครับดังนั้น x บวก y ก็เลยมีค่าเท่ากับ50อันนี้เคลียร์นะประโยคสัญลักษณ์ตัวแรกนะครับ ต่อมาเขาบอกว่าถ้าขายรวมกันแล้วได้เงินเท่านี้นะครับนี่ขายรวมกันแล้วได้เงินเท่านี้ จงหาว่าแม่ค้าขายส้มแต่ละชนิดต่างกันอย่างไรนะครับก็คือ ไอตัว20เนี่ยนะครับ20เนี่ยมันก็คือราคาขายของไอตัว x ใช่ไหมก็กลายเป็น 20x ก็คือ20คูณจำนวนของกิโลนั่นแหละนะครับ เช่นกันครับ25ก็คูณจำนวนของกิโลของ y นะครับ มันก็จะกลายเป็นจำนวนเงินถูกไหม1160เนี่ยนะครับดังนั้นเราก็มีหน้าที่หาค่า x กับค่า y ออกมานะครับ พี่ก็มองง่ายๆเลยแล้วกันนะครับพี่ขอ กำจัดตัวแปร x โดยอะไรครับ โดยพี่ก็ คูณ20นะคูณ20นะครับ คูณ20ทั้งเส้นนะจ๊ะคูณ20ทั้งเส้น คูณ20ตัวนี้จะกลายเป็น 20x นะครับ 20y แล้วก็ 1,000 ถูกไหมครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ พอมันสัมประสิทธิ์เท่ากัน และมันมีเครื่องหมายเหมือนกันก็คือสัมประสิทธิ์เป็นบวกทั้งคู่ก็จับลบกันครับลบกันลบกัน ลบกันหายแน่นอนอันนี้ลบกันเหลือ 5y ใช่ไหม อันนี้ลบกันเหลือ160นะครับเหลือ160ดังนั้น y ก็เลยมีค่าเท่ากับ160หารด้วย5นะครับ160หารด้วย5ได้เท่าไหร่ครู
จะได้32ครับ
ได้32นะครับได้32 y ก็คือ32กิโลกรัมนะครับก็คือถ้า y 32กิโลกรัม x ก็ไม่ต้องสืบครับ x ก็คือ18กิโลกรัมแน่ๆถูกไหมครับ ไหมเพราะมัน2อันนี้รวมกันมันได้50ใช่ไหมครับดังนั้นเขาก็เลยถามว่าต่างกันเท่าไหร่ก็คือเอา32นะครับ32มาลบ18แค่นั้นเองนะครับก็ตอบ14นะจ๊ะ นะครับโอเคนะวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมท่านใดไม่เก็ตไหมครับ ไม่เก็ตให้ถามไหมครับ โอเคนะครับ เก็ตนะ นะครับ โอเคนะวันนี้นะครับอ่ะไปต่อ ข้อ19นะครับข้อ19อ่ะทีนี้ สมการคู่ใดไม่มีคำตอบจ๊ะข้อนี้ง่ายมากง่ายนิดเดียว นะจ๊ะ สมการที่ไม่มีคำตอบคืออะไรครับ คืออะไรกี้ ถ้าเจอสมการสองเส้นแล้วถามว่ามีคำตอบ หรือไม่มีคำตอบเราจะมองยังไงครับทุกคน การที่สมการคู่ใดไม่มีคำตอบนั้นหมายถึงอะไรหมายถึง มันไม่สามารถเอามาตัดกันได้ คือความชันมันอะไรกันครับ คือความชันมันเท่ากันนะจ๊ะ นะครับ สมการคู่ใดที่มีความชันเท่ากันนั่นแหละคู่นั้นแหละที่ไม่มีคำตอบของสมการ เพราะไม่สามารถตัดกันได้นะครับจุดตัดของสมการคือคำตอบของสมการแต่ถ้าคู่ไหนไม่ตัดกันหรือความชันเท่ากันก็คือไม่มีคำตอบของสมการนะครับข้อ19ลองพิจารณาซิว่าคู่ไหนที่มันไม่ตัดกัน หรือความชันเท่ากันนั่นเองนะครับ อ้าวเงียบจังเลยนะครับ อ่ะ หลายคนอ่ะเหลืออีก9 นาทีพี่น่าจะพอทวนให้ได้นะครับอ่ะทวนนิดนึงนะครับ หลายคนดูงงๆอยู่ไม่ตอบกันเลยนะครับอ่ะ คำว่านะครับ สมการ เส้นตรงนะครับพี่สอนไปลงใน YouTube เยอะมากเลยในเรื่องสมการเส้นตรงนะครับ สมการเส้นตรงนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็น ax ใช่ไหม บวก by บวก c เท่ากับ0ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นรูปแบบที่ 1 ส่วนรูปแบบที่ 2 นั้น y เท่ากับ mx บวก c ใช่ไหมครับอันนี้คือรูปแบบที่2นะครับ ซึ่งสมการมีสิ่งที่สำคัญก็คือตัว m หรือความชันถูกไหม ความชัน นะครับ ความชันหรือว่า slope ภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับ ถ้าใครเรียน bilingual ก็จะเรียกคำว่า slope นะนะครับ ซึ่งค่าความชันของรูปสมการแรกหาได้อย่างไรนะครับ มาดูนะ m มีค่าเท่ากับลบ a ส่วนอะไรครับ มีค่าเท่ากับลบ a ส่วน b นะเห็นไหมเห็นไหมว่าค่า a จะอยู่ติดกับค่า x นะครับ ค่า b จะอยู่ติดกับค่า y นะครับเราก็ใส่สูตรให้มันไป ความชันนั้นมีค่าเท่ากับลบ a ส่วน b โอเคไหมครับ เคลียร์นะ ซึ่งรูปต่อมาครับรูปสมการที่2เนี่ยไม่ต้องไปหาอะไรยากเนื่องจากว่าเขาระบุมาแล้ว ระบุว่า m เนี่ยคืออะไรอยู่แล้วถูกไหมครับเนี่ยเห็นไหม y เท่ากับ mx บวก c ใช่ไหมอยู่ยกตัวอย่างเช่น y เท่ากับ 8x บวก 20 อย่างเงี้ยนะครับ ค่าความชันก็คือมองง่ายๆเลยก็คือค่าความชันก็มีค่าเท่ากับ 8 โอเคไหมครับอ่ะ ส่วนตัวอย่างที่ 1ทำไมไม่พี่มดไม่ยกตัวอย่างแล้วครับพี่เอาสักหน่อยครับ สมมติว่า 3x ลบ 4y บวก 20 เท่ากับ0อ่ะค่าความชันตัวนี้คืออะไรอ่ะ สูตรคือ m เท่ากับลบ a ส่วน b นะครับ ลบลบก็ใส่ลบให้ไป a คือเลขอะไร a คือเลข 3 b b คือเลขอะไร b คือเลขลบ4นะครับในนี้ค่าความชันของเส้นสมการนี้ก็คือ3ส่วน4โอเคไหมจ๊ะนะครับ นี่คือวิธีการหา โอเคนะครับ เน้นย้ำนะครับ ใคร ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ไปดูที่ YouTube ช่องที่ฮิตที่สุดนะครับ ในชั่วโมงนี้นะไปดูในเรื่องของสมการเส้นตรงนะครับ สอนไว้หลายรอบมากเนี่ย โอเคนะครับ จากนั้นครับ หลังจากพอรู้เรื่องสมการเส้นตรงพอก้อมแก้มก้อมแก้มแล้วนะครับ อีกนิดนึงสมมุติว่าพี่เขียนว่า 3x ใช่ไหมครับ ลบ 4y บวก 20 เท่ากับ 0 สมมติว่าอันนี้ให้เป็นสมการ L1 นะครับ ต่อไปอาจจะเป็น 6x ลบ 8y ลบ 30 เท่ากับ 0 อันนี้ให้เป็นสมการ L2 นะครับ เห็นไหมวิธีการสังเกตก็คืออันนี้หาค่าความชันได้เท่ากับ3ส่วน4ถูกไหมครับ เช่นกันลองมาดูว่าเส้นนี้หาค่าความชันได้เท่าไหร่ สูตรคือลบ a ส่วน b ครับ เช่นกันลบก็ลบ A คือ6 B คือ-8ครับ สุดท้ายตัดกันเหลือ3/4เห็นไหมเห็นไหมว่าสมการทั้งสองเส้นนี้มีความชันเท่ากัน เมื่อมีความชันเท่ากันหมายถึงยังไงหมายความว่าสมการเส้นที่1จะขนานกันกับสมการเส้นที่2นี่คือเครื่องหมายขนานของพี่นะ นี่คือเครื่องหมายขนานคำว่าขนานคือ เราจะไม่มีวันลงเอยกันนะครับไม่วันจบกันสักทีนะครับแสดงว่ามันไม่มีคำตอบของสมการนั้นโอเคไหมจ๊ะ นะครับอ่ะอีก5นาที อีก5นาทีพี่ขอย้อนกลับไปตรงที่พี่ test พวกเรา นะครับข้อนี้นะข้อ19นะครับ ข้อ19ลองเช็คดูว่าคำตอบควรจะเป็นข้ออะไรนะครับ ถือว่าเป็น homework ก็ได้นะครับ homework หรือจะส่งคืนนี้ก็ได้ก่อนเลิกนะครับพี่จะ capture หน้าจอแล้วก็ส่งให้ในไลน์กลุ่มแล้วก็ไปเคลียร์ซะ นะครับ นะข้อ19ครับสวัสดีครับ
ไม่เจอหน้าเลย
ครับ
ไม่อยู่ร้านที่แบบ
อ๋อครับ
กลับบ้านมา
อ๋อผมช่วงนี้ไปสัมมนา โอเคนะครับมีใครสงสัยเพิ่มเติมข้อไหนไหม ข้อ19หรือจะใครจะตอบเลยก็ได้นะครับ มีใครสงสัยไหม ข้อนี้มองไว้ให้ง่ายๆก็ได้ครับ ข้อนี้ข้อใดไม่มีคำตอบของสมการ สมการคู่ใดไม่มีคำตอบของสมการใช่ไหม
ข้อสอง
เดี๋ยวนะข้อนี้ดู แป๊บนึงนะครับ พี่คิดว่ามันน่าจะถามผิดว่ะ พอมองแล้วเนี่ย ใช่ไหม มันน่าจะถามว่าสมการคู่ใดมีคำตอบแน่เลย ต้องใช้คำว่ามีคำตอบ ทำไมถึงแก้แบบนี้เนื่องจากว่าเห็นไหม ว่าสมการเส้นที่หนึ่งเนี่ยคือ มันมีความชันที่ต่างกัน นะครับต่างกันแน่ๆอันนี้ต่างกัน แต่ความชันเส้นที่สองดูสิเห็นไหม เท่ากันเห็นไหมอันนี้เท่ากัน เส้นที่สามก็เท่ากันเห็นไหมถ้าย้ายข้างมาจริงๆอ่ะอันนี้ ค่าความชันคือ2/3นะ เห็นไหมว่าอันนี้ก็เท่ากัน เช่นกันถ้าย้ายตัวนี้มาเป็นมันจะกลายเป็น x บวก y เลยเห็นไหม ค่าความชันมันเท่ากันเห็นไหม นะครับ อันนี้ค่าความชันเท่ากัน ก็มีแค่ตัวนี้ที่ค่าความชันไม่เท่ากันแสดงว่า มันต้องถามว่าสมการคู่ใดที่มีคำตอบแน่นอนนะครับซึ่งอันนี้ไม่มีคำตอบเนื่องจากว่ามันชันเท่ากันชันเท่ากันชันเท่ากันไม่มีคำตอบ นะครับดังนั้นข้อ19ก็เลยต้องตอบข้อ1นะครับโอเคนะแถลงให้แล้วนะไม่มีการบ้านนะครับ แถลงให้แล้วนะครับ
คุ้นๆเหมือนเคยทำครับ
อะไรนะ
คุ้นๆเหมือนเคยทำแล้ว
เคยทำนั่นแหละนะครับน่าจะ ข้อ1นะครับที่มีคำตอบนะครับนอกนั้นไม่มีคำตอบเนื่องจากว่า
ใช่ครับ
มัน ขนานกันหมดนะครับ โอเคนะ ต้อง ขอโทษขออภัยนะครับในเรื่องของข้อ เปิดหัวมา15ก็งงเลย16ก็ยังงงอยู่เพราะว่าไม่เข้าใจโจทย์จริงๆนะครับมันไม่ได้ยากแล้วพี่ไม่เข้าใจโจทย์มัน นะครับก็เลยเคลียร์17 18นะ17นี่เป็นเรื่องของสมการ2ตัวแปรเนาะนะครับแก้ให้เป็นนะ พี่มีสอนนะครับลองไปเปิดดู ข้อ18ก็เป็นเรื่องของสมการ2ตัวแปรง่ายๆนะครับตีโจทย์ให้ออก19ก็เป็นเรื่องของสมการเส้นตรง นะครับสมการเส้นตรงก็ตามนี้เลยนะครับสมการเส้นตรงสรุปย่อๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าค่าความชันเท่ากันนะครับ สมการขนานกันนะครับ slope หายังไงนะครับ m เท่ากับลบ a ส่วน b นะครับส่วนสมการเส้นตรงมี2รูปแบบ รูปแบบแรกคือ ax บวก by บวก c เท่ากับ0รูปแบบที่2คือ y เท่ากับ mx บวก c นะครับโอเคเนาะ สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็คงจะเพียงพอเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมสามารถทักไลน์มาถามกันได้ตลอดนะครับ
ครูครับ
ครับ
เออแล้วถ้ามีโจทย์แบบนี้เราถ้ามีโจทย์ผิดแบบนี้เราสามารถยกมือบอกเขาได้ไหมครับ
ยกมือบอกได้เลยครับ
ผู้ทำสอบเขาไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ว่าครับไม่ว่า ถามได้เลยครับ
ผมครับ
โอเคครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ คงเพียงพอเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน see you ทหาร